โอเคครับผมก็สวัสดีชาว Free Fire ชาวฟีฟ่าชาวคอนท่าชาวพีบีชาวไฟแบ็กชาวเลซิตี้กันด้วยนะครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยก็จะมาทำคลิปอะไรรู้ไหมครับทุกคนคือวันนี้นะครับทุกคนพี่เนี่ยจะมาทำคลิปแกล้งแฟนนะครับทุกคนและพี่เนี่ยจะแกล้งแฟนยังไงรู้ไหมครับทุกคนก็คือนี่เลยนะครับทุกคนเห็นไหมอันนี้เดี๋ยวผมเนี่ยจะบอกให้ฟังก่อนนะครับก็คือตอนเนี้ยนัดอ่ะมันยังเป็นง่อยอยู่นะครับทุกคนผมก็เลยสั่งพวกเนี้ยเนี่ยจะไปกินยั่วมันข้างบนนะครับทุกคนก็คือมันลุกไม่ได้คือนัดอ่ะมันลุกเองไม่ได้นะครับคือต้องมีคนดันหลังให้ตลอดนะครับซึ่งถ้าผมเนี่ยเอาพวกเนี่ยเข้าไปกินต่อหน้ามันเนี่ยผมว่ามันน่าจะอยากกินเพราะว่าผ่าตัดมาเนี่ยมันก็กินพวกของทะเลไม่ได้อยู่แล้วนะครับเพราะมันเป็นอาหารแสลงนะครับทุกคนผมก็เลยสั่งมาแบบจัดหนักจัดเต็มเลยนะครับคือหมดเนี่ยที่ผมสั่งมา 8-9 พันเนี่ยดูทุกคนเนี่ยมีเดี๋ยวนะอันนี้เป็นปูไข่ดองอันนี้มีกุ้งแช่น้ำปลานะครับอันนี้ก็เป็นปูไข่นึ่งโคตรแพงผมสั่งมาก็คือจริงๆอ่ะผมไม่อยากแกล้งมันหรอกแต่ว่านานๆทีนะครับทุกคนซึ่งตอนเนี้ยถ้าเราขึ้นไปแกล้งมันเนี่ยมันทำอะไรผมไม่ได้ไงผมชิลไงทุกคน
เร็วไง
ก็เดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปหานัดข้างบนเลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับทุกคนถ้าใครอยากเล่นเกมกับพี่นะครับก็คือเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะครับซึ่งเกม Happy คนเลี้ยงหมูนะตอนนี้เขาทำการ re-rank แล้วนะครับทุกคนก็ถ้าซีซั่นที่แล้วเนี่ยใครยังไม่ได้เล่นเนี่ยก็ลองไปเล่นซีซั่นนี้นะครับจะได้ตามคนอื่นเขาทันนะครับแล้วก็มีอัปเดตใหม่เยอะแยะมากมายนะครับไม่ว่าจะเพิ่มภารกิจไม่ว่าจะเพิ่มกิจกรรมไม่ว่าจะเพิ่มหมูใหม่ๆเข้ามานะครับทุกคนและอีกอย่างนะครับเชิญเพื่อนใหม่นะครับหมูเท่มากนะครับนี่เลยก็ถ้าใครอยากเป็นเพื่อนกับพี่ก็กดลิงก์ใต้คลิปนี้นะครับทุกคนโอเคเดี๋ยวเราเนี่ยขึ้นไปแกล้งนัดกันเลยนะครับทุกคน โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมก็จัดโต๊ะ
โอ๊ยไม่ทำข้างล่างล่ะ
เตรียมกินเป็นที่เรียบร้อยอะไรทำข้างล่างอะไรข้างล่างอ่ะไม่คนมันอยู่เยอะ
โอ๊ยเจ็บเนี่ยรำคาญ
ดูดินะก็ดูดิน่ากินไหมอ่ะมึงบ่นเพราะอะไรมึงบ่นเพราะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวนี้มึงบ่นอะไรคิงไม่ค่อยอยู่กับนัทเลยคิงไปนู่นแต่นู่นแต่นี่นี่ไงคิงอยู่กับนัทแล้วและก็มากินข้าวพร้อมหน้าพร้อมตาด้วย
กูกินไม่ได้ไง
เอ้าคุณก็ดูผมกินดิคุณดูดิ
ไม่ดูไม่
ข้าวร้อนๆนะที่รักดูดิที่รักดูดิมีเมนูอะไรมั่งนัทดูมีปูดูดิปูดองน้ำปลาด้วยของชอบด้วยแล้วก็นี่ปูนึ่งไข่เค็มนี่เอ้ยไม่ใช่ปูนึ่งนี่เห็นไหมเนี่ยปูไข่นึ่งแล้วก็มีกุ้งแก้วของโปรดโอ้โห
อุ้ยเจ็บ สมหน้าที่รัก
กินไหมเดี๋ยวจะกินให้ดู
กินไม่ได
ดูเขาดิดูเขาอ่ะนี่เดี๋ยวเขาจะกิน
้
กินกุ้งแช่น้ำปลาก่อนละกังดูอุ้ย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 โอ้ดูดินัดที่รักดูดิที่รักดูที่รักดูแล้วน้ำจิ้มเจ้าเนี่ยเปรี้ยวๆเผ็ดๆโอ้โห
เจ็บ ปล่อยดิติด
ดู นะดูดินะดูก่อนดิดูดิเขาจะกินให้ดูนี่ไง
ไม่รู้มึงเลย เออ เฮ้ยมันรำคาญเสียงแล้วมันเจ็บแผลเนี่ยออกไปดิ โอ๊ยเจ็บ
อร่อยมากเลยอ่ะน้ำจิ้มเปรี้ยวเผ็ดหวานมาก แล้วอย่างอ่ะ
ยาอ่อน
กุ้งอันเนี้ยเคี้ยวทีอ่ะหนุบหนุ ยุบยุบอย่างนี้เลยกินไหมดูอันนี้ของชอบใครเนี่ยอันนี้ของชอบใครเนี่ยใครนะ
ไม่รู้
เดี๋ยวเขาจะกินให้ที่รักดูนะเดี๋ยวเขาจะกินเผื่อที่รักด้วย
ไม่ต้องมากินเผื่อกูไม่อิ่ม
ที่รักเห็นคำที่โบราณเขาบอกว่าเขาชอบพูดอ่ะ
พูดว่าอะไร
เห็นลูกเห็นเมียกินเราก็อิ่มมึงก็ควรจะเห็นผัวกินอิ่มมึงก็ต้องอิ่มถูกไหมมันคือความจริงนะเขาพูดถูกไหม
ไม่ถูกอ่ะ
อ้าวทำไมไม่ถูกอ่ะแล้วคนโบราณเขาจะพูดได้ไงอ่ะ
พูดเลยมั่วซั่วไอ้อะ
เอาไอ้เหี้ยก็เขาพูดกันมาอย่างเงี้ยดู
แล้วกูกินอิ่มมึงอิ่มไหมล่ะ
อิ่มถ้าเมียกินอิ่มผมอิ่ม
คนโบราณเขาก็อิ่มกันเนี่ยปากเขาก็อย่างนั้นเนี่ย่
นี ดูอุ้ย
ให้อิ่มวะไม่เห็นคนอิ่ม
ไข่ปูมันมาก กินปูเสร็จปุ๊บกินกุ้งต่อดู
ยาอ่อนใช่ไหมเอ้ยมึงลงไปข้างล่างเถอะกูขอร้องอ่ะ กูไม่มีแรงจะพูดแล้วเนี่ยกูเจ็บนะเว้ย พูดมากไม่ได้
อร่อยมากๆนะครับทุกคน
คนจะมีนมแม่งลำบากใช่ไหม โอ้ยเจ็บ
คือครับนี่ของดีเห็นไหม
ไม่เห็นอ่ะ
นี่ปูไข่ดองนะครับทุกคนร้านนี้คืออร่อยมากๆนะครับ
เจ็บ
โอเค แล้วข้าวร้อนๆเลยอยากกินกับปูไข่ดองอ่ะนี่น้ำจิ้มราดอย่างนี้เลยนี่ คุกคุกคุก
เขาเจ็บอ่ะ
ดูคำเนี้ยคือแบบเพื่อที่รักเลยเนี่ยคำเนี้ย
เขาจะร้องไห้แล้ว เขาจะร้องไห้แล้ว
ได้กินน้ำทะเลเลยอ่ะ
เค็มยี่อ่ะ
อร่อยมาก แล้วบอกเลยรอบเนี้ยเขาสั่งมาเขาบอกว่าอะไรรู้ป่ะเจ้าของร้านอ่ะเขาบอกปูเพิ่งมาถึงเลยแบบสดๆโอ้โหคือสั่งมามึงรู้ไหมกูสั่งมา
เจ้าของร้านเขาอยากขายเฮียเขาพูดแบบนั้นแหละ
ไม่เจ้าของร้านนี้เขาพูดความจริงเขาบอกปูเพิ่งแบบมาจากทะเลเลยมาจากทะเลอันดามันอ่ะ ดูแล้วไข่เราเนี่ยไข่มันแน่นมากอ่ะทุกคนคือไข่แน่นมากอ่ะ
มากเลยเหรอ
ใช่ไข่แน่นมากเลยอ่ะไข่แน่นมากอ่ะ
โอ้ยน่าเบื่อ
รู้ไหมที่รักการกินอะไรของพวกเนี้ย
เออ
มันต้องกินพร้อมหน้าพร้อมตาถูกไหมกินคนเดียวมันจะไม่อร่อยเลย
กูไม่ได้กินไงแล้วมึงจะอร่อยตรงไหนล่ะ
เอ้ามึงไม่ได้กินมึงต้องใช้จิตวิญญาณของกูบ้างเนี่ยเห็นผัวกินเห็นเมียกิน
กูไม่อิ่ม
มึงต้องอิ่ม
กูไม่อิ่ม
เวลากูเห็นมึงกินกูอิ่ม
กูไม่อิ่มเพราะกูไม่ได้แดก
โอเคกินต่อ อร่อยมากแล้วกุ้งอ่ะ กุ้งรอบเนี้ยตอนเขาส่งอ่ะเขาถอดหัวหมดแล้วนะแต่กุ้งยังดิ้น เพราะมันสดมากอ่ะ
โอ้ยรำคาญคิงเอ้ย ลงไปข้างล่างไป
มึงก็ลงมาอยู่ที่ห้องกูนี่กูถ่ายทำรายการอยู่นะเนี่ย
ไอ้เหี้ยห้องกูกูอยู่
ผมถ่ายคลิปห้องคอมยังไม่ทำความสะอาด
ก่อน กูอยู่24 ชั่วโมงอะ
ห้องข้างล่างคนเยอะเหลือห้องไหนห้องนอนก็ต้องมากินข้าว ทำเพื่อคลิปหน่อย
ใครก็สั่งกันสอนให้กินข้าวในห้องนอนนะ
เอาทำเพื่อคลิปไงผมเป็นคนทุ่มเทงานนะ
ใครก็สั่งกระสอนมึง
ไม่มีที่เราก็ต้องหาที่ถ่ายถูกไหม
หน้าบ้านไงมึงก็ไปตั้งไฟเอาดิ
ไม่เอามันร้อน
ปัญญาอ่อน
คือกุ้งมันแน่นมากมันหนึบมาก
ไม่เอาสิ
ต้องเสียง
กูไม่ฟัง หูกูไม่ว่าง
อืม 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 อืมอืมอืม
มึงรอกูหายก่อน มึงยังไม่ได้แดก
อืมอืมทำไมมึงจะกินเองเหรอ
เออกูจะให้มึงกินสักอันเลย
เชิญมีตังค์โทษทีมีตังค์ทำอะไรก็ได้
ก็ออกไปหากินข้างนอก
ไปหากินกับสาวนะ
ไปเดี๋ยวก็ไป
หมูลูกไข่
มีนมละกูมีนมแล้วกูแซบได้
แล้วแต่ดูฟังเสียง
กูไม่ฟัง
ฟังเสียง
กูไม่ฟัง
ดู
กูไม่ดู เสียงเหี้ยอะไรวะ ปัญญาอ่อน เฮ้ยกูรำคาญมึงออกไปเถอะ
บอกเลยนะทุกคนต้องไปหาซื้อกิน
เฮ้ยเขาอยากซื้อเขาก็ซื้อกินกันเองกันแหละ
จริงๆมันอร่อยมากแล้วซื้อกินอ่ะอย่าลืมเปิดช่อง King Soyer ดูโอ้โหกินอร่อยมากกินแบบเสียงจับแล้วอย่าลืมนะเวลาไปนั่งกินข้าวกับพ่อกับแม่ต้องทำเสียงอย่างนี้ด้วยเดี๋ยวทำให้ดู
โอ๊ย รำคาญ เจ็บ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 อ่ะฮะ
ผมพูดเลยนะ พี่รัก
อะไร
เคยดูพวกคลิปต่างประเทศหรือว่าเคย
ไม่ดู
ดูพวกคลิปกินไหม
กูไม่เคยดูกูไม่ดู
จริงๆอ่ะกูไม่ได้แค่มันจะมากินยั่วมึงอย่างเดียวนะมึงเวลามึงเคยกินมาม่าไหมแล้วเวลาคนนู้นคนนี้เขากินกุ้ง lobster อ่ะแล้วเรากินมาม่าไปอ่ะมันจะได้กลิ่นกุ้ง lobster จริงๆและอีกอย่างกูเตรียมมาให้มึงแล้ว
เขากินมาม่ารสกลิ่นกุ้งล็อบสเตอร์หรือเปล่า
ไม่กูเตรียมให้มึงแล้ว
โอ้โอ้หยิบน้ำก็ลำบาก
จ๊อบเอาให้นัดหน่อย
โอ้
เอาให้นัดหน่อยเร็วๆ เห็นไหมอันนั้นคืออะไร ที่รักอันนั้นคืออะไร
ข้าวไง
แล้วจะร้องไห้ทำไมอ่ะ
เจ็บ
เจ็บอะไรอ่ะอาทิตย์ดูเขากินดิ
รำคาญ
แล้วกินทำไมอ่ะแล้วบอกไม่กินอ่ะ
ไม่อยากขำเลยกูจะขำกูเจ็บเลย
แล้วที่รักจะร้องไห้ทำไมอ่ะกินข้าวทั้งน้ำตามันอร่อยไหมที่รัก
เออ
โอเคเขาไม่แกล้งแล้วก็ได้ อยากกินเหรออยากกินไหมทำไมไม่อยากอ่ะทำไมอย่าพูดอย่าเห็นไหมแล้วมาร้องไห้ทำไมอ่ะ อืมอืม โอ้ที่รักไม่กินแล้วเหรอข้าวอ่ะไม่ดูเขากินแล้วเหรอ โอ้ อืม อืม
เมื่อจะไปแล้วที่แล้ว
อืมกุ้งแน่นๆนะจะไม่กินเหรอ อืมอืม อืมอืมอืม อืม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 อร่อยมากโอ้ยแล้วรู้ไหมปูเราเนี่ยเขาเอามาจากประเทศอะไร ที่รัก
ไม่รู้
โอเคไม่รู้ไม่เป็นไรเขาก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่ อืม
ไป
อืมอืมอืมดูดกุ้งยังไงให้เปียว เอางี้ที่รักเดี๋ยวถ้าที่รักหายอ่ะเขาจะพาที่รักไปกินโอเคไหมโอเคไหมกินแบบบึ้มบ้ามซัมเบ้เลย
อืม
พวกหมูปิ้งพวกไก่ย่างอ่ะเอางี้เดี๋ยวเขากินคำสุดท้ายแล้วกินข้าวอะไรไหมเขาจะสั่งมาให้ข้าวต้มหมูไหมเอาไหม
ไม่กิน
งั้นเขาอิ่มคนเดียวนะเห็นผัวอิ่มเมียก็ต้องอิ่มเนาะ อืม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  อืม อืม อืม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  คือแต่บ้านใครมีพวกแบบปูไข่นึ่งปูไข่ดองเนี่ยลองสั่งมาครับช่วงเนี้ย เพราะว่าปูมันเยอะด้วยหน่อยแล้วกูจะแกะใหม่ทำไมเนี่ย แต่แพง ก็อิ่มแล้วแล้วมันเหลือเยอะเลยเนี่ยเอาไปให้ใครกินเนี่ย
หมา
อลิสกินได้ไหมแมวกินได้เนาะ
ไม่ได้
ให้ไปให้อลิสกินแทนเนาะ ไอ้จ๊อบเดี๋ยวไปกินข้างกูเลยแบบเยอะๆแบบกินแบบเยอะๆอ่ะเป็น10 คนอ่ะ
อยู่แน่นั่นด้วย
อร่อยจริงว่ะ สุโก้ย เดี๋ยวผมเนี่ยขอตัวไปกินข้าวข้างล่างต่อก่อนนะครับอันนี้ผมก็ไม่อยากกินมากินยั่วนัดแล้วนะครับเดี๋ยวนัดมันอยากกินกุ้งมาแล้วก็ไม่ดีนะครับเพราะว่านัดเขาห้ามกินใช่ไหมทำนมอ่ะห้ามกินอาหารทะเลใช่ไหม ก็ประมาณนี้นะครับทุกคนก็ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์อย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกด Subscribe พี่ด้วยนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้พี่ขอตัวลาไปก่อนนะผมสวัสดีครับ